สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการเพิ่มและแก้ไขเนื้อหานะครับ หลังจากเราใส่เนื้อหาลงไปใน เว็บของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำให้ เนื้อหามีความสมบูรณ์มากเพียงพอนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการเข้าไป ใส่เนื้อหาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ตอนแรกเราก็เข้าไปที่เว็บของเราก่อน จากนั้นนะครับเราก็เข้าสู่ส่วนดูแลระบบ ใส่ username และ password ผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป การแก้ไขเนื้อหานะครับ ให้ไปที่ เมนู Content นะครับ เลือก All Content Item จากนั้นนะครับดูว่าเราจะแก้ไขเรื่องอะไรนะครับ สมมติว่าเรื่องความเป็นมาผมก็ทำเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าไอเทมความเป็นมาแล้วก็คลิก ปุ่ม Edit จะเข้าสู่ส่วนแก้ไขนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์ข้อความพิมพ์อะไรมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะคัดลอกมาวางเลยนะครับ ถ้าท่านไม่มีข้อความแบบผมก็ต้องพิมพ์ใหม่ สมมติวางนะครับ วางก็เหมือนกับวางใน Word ธรรมดา เราจะใส่ในช่องแรกก่อนนะครับ ช่องที่2เราเดี๋ยวจะอธิบายต่อไป เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าแรกนะครับว่า ความเป็นมาเนี่ย หลังจากเราปรับปรุงเนื้อหาแล้วนะครับ จะแสดงออกมาแบบไหน อันนี้ก็คือความเป็นมานะครับ เราใส่ไปก็ยังไม่ได้จัดรูปแบบอะไรนักนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปแก้ไขใหม่ก็ทำเครื่องหมายถูกใหม่แล้วก็คลิกที่ edit ใหม่นะครับ ตอนนี้ผมจะจัดวรรคจัดย่อหน้าให้สวยงามขึ้นนะครับ ก็เคาะนะครับ เคาะว่าง จากนั้นก็ enter มาอีกบรรทัดใหม่นะครับ ให้เกิดเป็น2ย่อหน้าจะได้ดูสวยงามนะครับ แก้ไขเสร็จแล้วก็เซฟ เสร็จแล้วนะครับมาทางด้านหน้าแล้วก็ refresh ขึ้นมาใหม่ ครับ จะเห็นว่ารูปแบบนะครับก็มีความสวยงามขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาแก้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของโครงการคาราวานแก้จนนะครับทำเครื่องหมายถูกข้างหน้าแล้วก็คลิกที่ Edit แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ เปิดผม พิมพ์ใส่ text file มาแล้วก็คัดลอกมาวางเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นรถโชว์คาราวานแก้จนด้วยนะครับ ตัดวางตัดวางเหมือนทำใน Word เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ อันนี้ให้สังเกตดูว่าผมวางในช่องแรกทั้งหมดนะครับ เนื้อหาเรื่องนี้ค่อนข้างยาว เราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ คาราวานแก้ชนนี้ถูกสั่งให้แสดงที่ front page ด้วยเห็นว่า เรื่องยาวยาวเกินไปนะครับ ที่จะแสดงที่ front page เราอาจจะเข้าไปแก้ที่ด้าน back end ก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งในการเข้าไปแก้ไขนะครับ คือเราเข้าทางด้าน front end ให้ท่านไปที่ login form นะครับ แล้วก็กรอกชื่อและรหัสผ่านผู้ดูแลระบบนะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ เราจะทำการแก้ไขที่หน้าเว็บเลยนะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะมีคำว่าสวัสดีแล้วก็ชื่อของเรานะครับ เป็นผู้ใช้งานระบบอยู่ ตาม item ก็จะปรากฏดินสออยู่นะครับ เราสามารถคลิกเพื่อทำการแก้ไข ที่นี่ได้เลยนะครับผมคลิกนะครับหนึ่งครั้ง ช่องที่สองนะครับ คือข้อความหลักนะครับ ช่องแรกเรียกว่าข้อความเกริ่นนำผมจะตัดนะครับ ข้อความจาก ส่วนข้อความเกริ่นนำนะครับ ไปไว้ที่ช่องข้อความหลัก ใช้การคัดนะครับ แล้วก็ paste เสร็จแล้วก็ กดปุ่ม save นะครับ พอ save เสร็จจะแสดงข้อความทั้งหมดของเอกสารนะครับ ทั้งของทั้งสองช่องนะครับ ทั้งข้อความเกริ่นนำและข้อความหลัก แต่ถ้าเรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ เอกสารไหนที่ถูกสั่งให้แสดงหน้าแรกเนี่ยจะเอาเฉพาะข้อความเกริ่นนำนะครับ มาแสดงที่หน้าแรก แล้วให้เราคลิกอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะได้อ่านข้อความสมบูรณ์ของ item นะครับ ที่มีทั้งข้อความเกริ่นนำและข้อความหลักครับ เมื่อทำการแก้ไขเอกสารเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกปุ่มออกจากระบบ ข้อสังเกตนะครับ เมื่อออกจากระบบแล้ว Login Form เนี่ยจะปรากฏชื่อผู้ใช้รหัสผ่านให้กรอกนะครับ แล้วก็ไม่มีรูปดินสออีกแล้ว